มาดูฐานกันต่อนะคะ ในภวังคฐานจบไปแล้ว ทีนี้ก็มาดูเรื่องของ อาวัชนฐาน
วัฒนธรรม
อาวัชนฐาน ในหนังสือหน้า 27 หัวข้อที่2ใหญ่นะคะ หัวข้อที่2ใหญ่นะ
7
อาวัชนฐานมี2ฐาน อาวัชนฐานมี2ฐานคือระหว่างภวังคจิตกับปัญจทวาราวัชนจิตในปัญจทวารวิถี หัวข้อที่2ระหว่างภวังคจิตกับชวนจิตในมโนทวารวิถี แสดงว่าอาวัชนฐานนี้ ท่านนำปัญจทวารวิถีและ มโนทวารวิถีมาแสดงนะคะ เราก็ไปดูในเอกสารค่ะ เอกสารหัวข้อที่3ใหญ่ อาวัชนฐาน2ฐานดวาวัชนังอะนะฮะ ดู 3.1 ค่ะ 3.1 เนี่ยเป็นวิถีทางปัญจทวารวิถี สิ้นสุดที่ตถารัมมณวาระ 3.2 มโนทวารวิถี
มโน
สิ้นสุดที่ตถารัมมณวาระนะคะ มาดู 3.1 ก่อน พระตีนะทะปะทวิสัมสันวุ ชะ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 ช้าง7ตัว ตถา
ประธานสอง
2สิ้นสุดที่นี่นะคะ สิ้นสุดที่ตถารมณวาระ แล้วก็มีภวังค์เกิดต่อ เห็นไหมคะ ทีนี้ตอนนี้ท่านกำลังให้เราหาฐานที่1ของอาวัชนฐาน ดูตัวปอปลา
ปอปลา
พระตีนะทะปะ ทวิ เห็นไหมคะ
ทวิ
ตัวปอปลานั่นคืออาวัชนะ
อา
นะ ตัวปอปลานะ เป็นอาวัชนะ ปอปลาอยู่ระหว่างภวังค์กับทวิ
ระวัง
บาลีบอกว่าพระวิ นะคะ บาลีนะคะ บาลีพระวิ
พระทวิ
พระบาลีที่มีรับรองอยู่หน้า 26
พระ
หัวข้อที่2 พระบาลีนะ นะคะ เห็นนะคะ
อ๋อ
พระวิ
ทวิ
ถ้าเห็นบาลีตรงนี้ ถ้าไม่เห็นวิถีจิต นะคะ จะไม่รู้เลยว่าพระวิคืออะไร ถูกไหมคะ พระวิคือ พอสำเภากับทวิปัญจวิญญาณจิต ว่าโดยฐาน เป็นอาวัชนฐานฐานที่1ในเอกสารหัวข้อ 3.1 วิถีจิตชื่อว่าปัญจทวารวิถี
ปัญจทวารวิถี
สิ้นสุดตถารัมมณวาระ พระตีนะทะปะทวิสัมสันวุ ชะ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 ช้าง7ตัว ตถา2ตัวสิ้นสุดวิถีจิตตรงนี้ แล้วค่อยมีภวังค์เกิดต่อใหม่เข้าใจนะคะ นี้เรามาดูตัวปอปลาปอปลานั้นน่ะซ่อน
อาวัชนะอาอยู่
อาอยู่ใช่ไหมคะ ปอปลาทำหน้าที่อาวัชนะ ตอนนี้กำลังหาอาวัชนะฐานนี่ฐานที่หนึ่ง ฐานที่หนึ่งอยู่ระหว่างภวังค์
ภวังค์
กับปัญจ
กับทวิ
วิญญาณ
จิต
ถ้าเราจะเห็นตัวหนังสืออยู่หน้า 27 หัวข้อที่ 1 ของอาวัชนฐานเห็นไหมคะ หนังสือหน้า 27 นะหน้า 27 นะ หัวข้อที่ 1 ของอาวัชนฐาน ระหว่างอะไรนะคะ
ภวังคจิต
ระหว่างภวังคจิตกับ
กับ
ปัญจ
ปัญจ
วิญญาณจิต
วิญญาณจิต
ใน ปัญจทวารวิถี
ปัญจ ทวารวิถี
เห็นแล้วนะคะ หัวข้อที่ 1 ของอาวัชนฐานหน้า 27 มาตรงกับวิถีจิต ในเอกสารหัวข้อที่ 3.1
3.1
ทันนะคะ ต่อไปเรามาดู หัวข้อที่ 2 ของอาวัชนฐานฐานที่ 2 นะคะ หนังสือหน้า 27 นะคะ หัวข้อที่ 2 ของอาวัชนฐานบอกว่าระหว่าง
ภวังคจิต
ภวังคจิตกับชวนะจิตใน
กับชวนจิต ในมโน
มโนทวารวิถ
ทวารวิถี
ี
มโนทวารวิถี
คำพูดตรงนี้เราก็มาดู เอกสารหัวข้อ 3.2 เห็นไหมคะหัวข้อ 3.2 มโนทวารวิถีสิ้นสุดตถารมณวาระ
ภวังคจิต
พระนะทะมะ ชะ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 ช้าง 7ตัว
7 ตัว
เต่า2ตัว ตะตะเห็นไหมคะ สิ้นสุดที่นี่
ที่สุดที่นี่
แล้วมีภวังค์เกิดต่อ ตอนนี้เรากำลังหา R ดูนะคะว่า R อยู่ตรงไหนก็คือตรงมอม้าใช่ไหมคะ พระนะทะมะ มอม้าคือมโนทวาราวัชนะจิตหนึ่ง ทำหน้าที่อาวัชนกิจอย่างเงี้ยนะคะ ปกติแล้วมอม้าเนี่ยมโนทวาราวัชนจิตเนี่ยเขาทำหน้าที่สองอย่างนะอากับโบแต่ถ้าเขามาพิจารณาอารมณ์ทางใจ เขาจะทำหน้าที่อา นะคะแสดงว่ามอม้านี่มีอานะ
ม
ตอนนี้เรากำลังหาฐานที่สองของอาวัชชนฐาน ฐานที่สองของอาวัชชนฐานอยู่ระหว่างภวังค์กับชวนะ เข้าใจนะคะ
ภวังค์กับชวนะ
พระบาลีบอกว่าพระชะหรือว่าพระชันตรัง มีพระบาลีรับรองอยู่หน้า 26 มีพระบาลีรับรองอยู่หน้า 26 หัวข้อที่2พระชันตรัง เห็นไหมฮะ มาจากตรงนี้นะคะ บาลีคำว่าพระชันตรังเนี่ย เป็นฐานที่สอง ของอาวัชชนฐาน เข้าใจนะคะ เป็นฐานที่สองของอาวัชชนฐาน อันนี้คืออาวัชชนฐานสองฐาน นะคะ ต่อไปฐานต่อไปนะคะ ดูในหนังสือก่อนหน้า 27 ฐานต่อไปคือปัญจวิญญาณฐาน ปัญจวิญญาณฐานมีหนึ่งฐาน
ปัญจ
ทีนี้ปัญจวิญญาณฐานหนึ่งฐานอยู่ในระหว่างอะไรนะคะ ปัญจทวาราวัชนจิตกับสัมปฏิชนะจิตใน ปัญจทวารวิถี เราก็มาดู ในเอกสาร ในเอกสารนี่ วิถีนี้แสดงปัญจทวารวิถีนะคะ สังเกตตรงที่มีคำว่าทวิ เห็นไหมคะ วิถีจิตนี้เห็นไหมทวิ เห็นไหมคะ ทะตีนะทะปะทวิ สัมสันวุ ชะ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 ช้างเจ็ดตัว ตถาสองตัว แล้วมีภวังค์เกิดต่อ แสดงว่าวิถีนี้เนี่ยเรียกว่าปัญจทวารวิถี สิ้นสุดที่ตถารมณวาระ นะคะ เรามาดูฐานนี้ว่าปัญจทวารวิถีเนี่ยปัญจวิญญาณฐานเนี่ยนะ อยู่ตรงไหน ถ้ามองดูในภาพวิถีจิต จะเห็นคำว่าทวิ เห็นไหมคะ ทวินี้คือปัญจ วิญญาณฐาน นะทวิเนี่ยนะ ชื่อว่าปัญจวิญญาณฐานเขาอยู่ระหว่างปอปลากับสัมปติชนะเห็นไหมคะ เขาอยู่ระหว่างอาวัชนะกับสัมปติชนะ อยู่ระหว่างปัญจทวาราวัชนะจิตกับสัมปติชนะจิต เห็นแล้วนะคะ อันนี้ปัญจวิญญาณฐานนะ ต่อไปค่ะในหนังสือหน้า 27 สัมปติชนะฐาน ในหนังสือหน้า 27 สัมปติชนะฐานมีหนึ่งฐาน เราก็มาดูในวิถีเดิมค่ะว่าสัม
สัง
สอเสือมีอังอยู่ข้างบนอะนะ
สัง
ที่ต่อจากทวิอะนะฮะ อยู่ระหว่างไหนอยู่ระหว่างปัญจ
ระหว่าง ปัญจ
วิญญาณจิตกับสันตีรณจิตใน
วิญญาณจิต
ปัญจ
ปัญจทวารวิถีก็คือวิถีเดิมเนี่ยนะคะแสดงวิถีนี้มีหลายฐานอยู่ในนี้เลยนะคะ
ทวารวิถี
เราเห็นว่าสัมปติชนะนี่อยู่ระหว่างทวิกับนอเนนใช่ไหม
วิกับนอนเนน
นั่นแหละค่ะ ทวิก็คือปัญจวิญญาณจิต
ปัญจวิญญาณจิต
นอเนนก็คือสันตีรณจิต
สันตีรณจิต
นะคะ สัมปติชนะอยู่ตรงนี้ พระบาลีนะวิตินตรัง
วิตินตรัง อ๋อวิตินตรัง
วิตินตรังมีไหมใน
มี
บาลีหน้า26ค่ะ
วิตินตรัง
มีนะคะ
วิติน
บาลีหน้า 26อ่ะวิตินตรัง
ตรัง วิตินตรัง
ในหัวข้อที่2อ่ะบาลีหัวข้อที่2ลงมาตรงข้างล่างเยวะอะค่ะ
ค่ะ
นะ
วิตินตรัง
วิตินตรังนะ ต่อไปอ่ะ จากสัมปติชนะฐานแล้วทีนี้มาสันติรณฐานแล้วนะ สันติรณฐานมีหนึ่งฐานคือสันติรณะแล้วนะฮะนอนเนนนะ เรามาดูนอนเนนในเอกสารนะฮะสันติรณฐานอยู่ระหว่างไหนฮะ อยู่ระหว่างสัมปติชนะจิตกับ
สัมปฏินะกับงู
โวทัพพนจิตในปัญจทวารวิถ
โภทนจิต ปัญจ ทวาร
ี วิถีเดิมนะฮะวิถีเดิม เราก็มาดูว่านอเนน อยู่ระหว่างสอเสืออังใช่ไหมฮะ
เสืออังกับ
สัมปติชนะกับ โวทัพพนะ
โภทนะ
พระบาลีบอกว่าสังโวนตรัง
สังโวตรัง
บาลีหน้า26นะสังโวนตรังมีไหม
สังโวตรัง
บาลีนะหน้า26หัวข้อที่ 2เนี่ยเห็นไหมสังโวนตรังอยู่ข้างล่างอาสันตรังใช่ไหมคะ
สังโวตรัง
สังโวนตรังอะค่ะเห็นไหมคะเจอแล้วนะนี่คือพระบาลี
สังโวตรัง